ากถามว่ามีคุกกี้ไหมครับเฉย
วันนี้ไม่มีคุกกี้แต่มีคูกิมิยะค่ะ
ๆไม่น่าล่ะ
<laughs> Yeah, you know where he is.
I knew it.
<laughs> Really?
I knew it because you smile.
<laughs> Oh. <laughs>
ยิ้มเยอะมากวันนี้
จริงเหรอคะ
อยู่แบบเก็บไม่อยู่แล้วอ่ะมี
อ๋ออ๋อ
มันมีใครมาเหรอ
ใครก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> อู้มีมีเอ่อพี่ๆน้องๆนุชเต็มเลยค่ะ
เต็มเลยนะครับ
including ยาค่ะนุชเชสค่ะ
ทุกคนก็มีความพิเศษของยาย่าเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆแล้วนะครับ เรารู้จักกับน้องยาย่าได้ผ่านน้องสาวเลยนะครับ ชื่อว่าน้องนีนนีนเป็นเพื่อนสนิทยาย่านะครับแล้วก็เป็นน้องสาวเลยนีนก็ขายต้นไม้
ค่ะ อือหือ ค่ะค่ะ
ตอนนี้ชีรวยมาก
ขายดีมากค่ะ
เพราะว่าชีเพราะว่ายาย่าเอาต้นไม้ชีไปยกถือแล้วถ่ายลงอินสตาแกรมแล้วต้นไม้แบบมีราคาแพงมาก
ค่ะราคามันแพงอยู่แล้วค่ะพี่เป๊ก
จริงๆมันไม่แพงมาก พอยาย่าถือปุ๊บ
อ๋อ
มันแพงเลย
<laughs>
มันแปลกมากเป็นเรื่องมหัศจรรย์ชาวเกษตรกรรู้จักไหมครับ ชาวที่ปลูกต้นไม้แล้วขาย
ค่ะ อ๋อรู้จักค่ะพี่เป๊ก
เขาปลูกต้นไม้แล้วเขาเอาไปขายคือชาวเกษตรกร
ค่ะ
เขารักยาย่ามาก
ยาก็รักเขาค่ะ
ใช่แล้วเขาบอกว่า
New hobby ค่ะอือหือ
อยากให้ยาย่าได้ปลูกต้นยางพาราบ้าง
อ๋อค่ะ
ใช่ ลองดูหรือยังครับ
เคยเคยลองปลูกแล้วค่ะแต่ว่าบ้านเล็กเกินไปค่ะมันปลูกยากมากมันต้องแบบลงดินเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวซื้อที่ดินแล้วเรามาช่วยกัน
เนอะดีไหมคะโอเคค่ะ let's do that
ปลูก ยางพารา
โอเคค่ะ
เกษตรกรชาวยางพาราจะได้มีราคาเพิ่มขึ้น
<laughs>
ดีไหมครับ
สุดยอดค่ะดีค่ะ
นอกจากสินค้าของประเทศเราเพิ่มขึ้น การท่องเที่ยวของเราก็เพิ่มขึ้น ทุกคน
ค่ะ
happy ได้เที่ยวเมืองไทยอย่างมีความสุข มีต้นไม้เยอะแยะเลยครับ
จริง yeah
อย่าลืมท่องเที่ยวเมืองไทยกันด้วยนะครับ
yeah
Oh yeah oh yeah พี่เป๊กก็เลยรู้สึกว่าแบบไหนไหนยาย่ายกอะไรก็แพง ช่วยยกพี่เป๊กหน่อยได้ไหมครับ เออ
พี่เป๊ก
แค่ไม่ต้องไม่ต้องแบบให้ตัวลอยก็ได้เพราะเป็นตัวหนัก
พี่ แต่ พี่เป๊กแพงอยู่แล้วค่ะจริงไหมคะ Yeah, that's right.
อืมอะไรแพงครับ
Everything
Everything ไม่ได้
ทุกอย่างค่ะ ออร่าค่ะโอ้ย
โอเค
one of a kind นะคะอยู่คนเดียวเลย
โอเค ไหนช่วยยกพี่เป๊กหน่อยสักทีเผื่อพี่เป๊กจะแบบแพงเหมือนต้นไม้ที่นีนเขาปลูก
ยกแบบนี้เหรอคะ like
นิดนึงพี่
โอเคโอเคค่ะ
ว้าว อ่ะรู้สึกแพงแล้ว
มี sound effect ด้วยค่ะอืม
มี sound effect ด้วยครับ
แพงอยู่แล้วค่ะพี่เป๊ก
แพงมากขอบคุณยาย่ามากนะครับวันนี้ที่มาสร้างสีสันปรบมือให้น้องยาย่าหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับแฟนๆแล้วก็ความพิเศษของยาย่า
ค่ะดีใจมากๆมากๆจริงๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตพี่เป๊กนะคะจริงๆก็รู้จักพี่เป๊กมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้ว you ก็เป็นเหมือนแบบ we adore you มากๆในในกลุ่มเราค่ะแต่สำหรับย่าเมื่อได้มาแบบทำงานกับพี่เป๊กจริงๆได้เจอหลายวันเหมือนกันนะคะช่วงซ้อมรู้สึกว่า like กำไรชีวิตมากๆเพราะว่าพี่เป๊กเป็นหนึ่งคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในชีวิตหนูค่ะอันนี้จริงๆค่ะ you're so sweet แล้วดีใจมากๆ it's an honor ที่ได้ขึ้นมาค่ะแล้วก็แฟนของพี่เป๊กน่ารักด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ พูดขนาดนี้พูดครับ
อิ่มทุกวันค่ะ
อิ่มทุกวันเลยนะครับ
yeah
วันนี้ยาย่าเขมวไหมครับ
โอ้สุดเลยค่ะพี่
เพราะว่าวันแรกน้องยาย่ามาโชว์เอ่อมามาซ้อมนะครับ
<laughs> อือฮะ
ใส่แค่นี้เอง
เรียบร้อยค่ะ
หลังๆพอมี food support ปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ก็จะแบบกินเยอะนิดนึงนะ
ยาวขึ้น
ก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น
เสื้อยาวขึ้นยาวขึ้นขอบคุณสำหรับเสบียงสำหรับ guest ทุกๆท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับ food support น่ารักมากๆครับทำให้เราตัวอ้วนมากเลยพูดได้แค่นี้
น่ารักมากๆได้อยู่ค่ะพี่
พอกันไหม
ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> เราเราดูดีมากค่ะเราเราถูกยกแล้วเราแพงค่ะ
โอเค ถ้างั้นเราให้น้องยาย่าได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันอีกสักเพลงสองเพลงดีไหมครับ
ขอบคุณ
ฝากน้องยาย่าด้วยครับ take care ดีๆนะครับขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ขอบคุณค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ขอเสียงกับยาย่านะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ